มันผมปิดประตูได้ไหมไม่ได้มา
คือมันอันนี้จะเอาเต่าไหม
ต้องจับพายุ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยไอ้อ้อยเลยก็ดอบ
แดงที่ทำเกิดดอกอยู่
นัวจะมูพาย
เอาเต้นอยู่ตัวเลย
พี่แดงเนี่ยผลงานพี่แดงไอตัวเท่านิ้วโป้งของพี่แดงหมด
ไม่ลงโลกมันเจง
พี่โจโอ้ยพี่โจได้ตัวใหญ่ตัวเดียว ดูพี่แดงไหมพี่แดงห้าตัว
แล้วไง ชั่วโมงนั้นก็ได้เบียร์ฟรีอ่ะแต่บดีซอง
ใจเย็นพี่แดงใจเย็นใจเย็น เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวตัวใหญ่มันก็ขึ้นนะ
เจ็ด
ตุ๊บหูนู่หัวเม็ดเดียว กระต้น ปองคางนี่ไหน
ข่าวทางไหน
ถ้าค่ามันก็ได้รุ่นนี้แหละถ้าหวานข้าง
ที่รุ่นใหญ่ก็มีเนอะ
หนาวทวะ นุไห
เกียงได้เลยสนายนี่บองตัวบองงู กันตัวกันโมมาเกียงได้เลย
ได้ที่หน้าหวานหน้าหวานมุมมันก็ได้
นะสนายนุ่น
นะ อาทายทุ่มมะ
มันทุ่ม
เดี๋ยวมาเราพามา
ก็ได้บอง
อันป้องหนูพายลงพุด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 หนูหนูเอ๊ะ
อันนี้สนายหนาสนายต้น
เออ
หนูหมักน้อย
มักเวียน
ធំនៅកណា
ก็เน่าก็เลิก
ណារយจะมันចុះមិនដល់នេះ
นี่
เห็นไหมถ้าหวานข้างโอ้
นี่นี่ โทนบองยังแก้โทน
ตัวหนึ่ง
ลูก
โอ้หล่น ถ้าหวานข้างกันได้ทุกปี